เธอสังเวียนใกล้ๆดีไหมเราเดินไกลว่ะ
ไม่ ไม่แต่มันเป็นเหลี่ยมๆมาเหมือน Minecraft เลย
เอาดี
หรือว่าจริงๆเราอยู่ในเกม Minecraft
น่าจะเป็นไหมครับก็ได้ใครจะรู้อันนี้อยู่กับแมป
เอ๊ะอยากตายที่ไหน เลือกเลย
Untitled Boxing นะครับผมนะถ้าพูดชื่อผิดก็ต้องขอไปด้วยมาดีกว่านะสังเวียนนี้ดีกว่ามา
อยากตายสังเวียนไหนมาเลย
นี่เลยขี้เกียจละเดินไอ้สังเวียนนู้นมันเดินไกลเกิน
สังเวียนนี้เลยเหรอ ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเนี่ย
เหลี่ยมจังวะอ่ะอยู่ฝั่งนี้โอเคอยู่ไหมเนี่ยเอาวะ
โอเคมาเลยดีกว่าเพราะไม่เป็นการเสียเวลา
เอาดี
เชือดไก่ให้ลิงดูก่อนมามาเลยก่อน
อุ้ย
อะไรแก่ที่ไหนแล้วอะครับ
เอาดีขอเปิดหมาเล็กได้ไหมขอเปิดหมาเล็กได้ไหม
เปิดมาเขาก็แพ้ดิ
นี่โอ้ย อุ้ย
เอามานะหมด
ฮ่าฝั่งนั้นก็เหมือนกันนะนี่โอ้ยโอ้ยนี
มาเลยครั่บท่านเฮ้ย
นี่มาดิครับสุดหล่ออืมอุ้ยโอ้ยจุดมึกเอ้ยอุ้ย
เอ๊ะ เน็ต
เอาดีคราวนี้เด็ดปิ้งเหรออุ้ยเสร็จโจรอันนี้เอาดี
ปิง เฮ้ยเฮ้ยต่อยฝั่งเดียวเลยนะ
นี่
ลูกพี่
นี่
อ้าว
ก่อแตกเลยนะครับอุ้ยปึ๊บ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 อุ้ย
ทำไมผมถอยไม่ได้
เอาดีเอาแล้วเหรอถอยไปได้เอ้ยก็จะถอยอย่างเมื่อกี้ปึ๊บ
ถอยได้ เน็ตเขาปิงอ่ะ
นี่ เอาดีอุ้ยเสร็จโจรแบบนี้
เน็ตไม่ปิงนะ
เออนะครับเติมเน็ตให้เออ
โอ้
เออ
สั่งไม่
มาดีกว่าปุ๊บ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 
อ่ะหันเน่ไม่ต่อยต่อได้เลี้ยง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืมแตกไปดีครับ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโดนตุ๋ยท้องฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จโจรเนี่ยเราเวลานี้อยู่ปุ๊บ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 
มา
ปุ๊บปุ๊บ
มา
ปุ๊บจุ๊บจุ๊บเอาไงเอาไงเลี้ยงก่อนเลยเปล่าเอ้ยเขาเลี้ยงเลือดเต็มว่ะเอ้ยเข้าไปหมัดอุ้ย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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาดีนี่
โอ้ย
อืม
อืม
อืมเก่งครับผมเก่งกับแฟนนะผมนะ
อืมได้เล่น ได้เลยค่ะ
เอาดี
ไม่ทางคนดูเป็นพยานเลยดีกว่า
<laughs> มาดีกว่า อืม อืม
ต่อให้ตายใจไง
มาดีกว่ารุ่นมึก เอาดีนี่คือหลอกให้ได้ใจก่อนอึ๊บอึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยอุ้ยว้า
ครับผม นี่ไง
เอาดีเอ้ย
ต่อให้ตายใจครับ
แต่หมดหลอดหรือเปล่าอุ้ยปึ๊บปึ๊บโอ้ยเออเออเออโอ้โหอุ้ยอ้าเราเวลาได้อยู่แล้วอืมอุ้ย
แต่งต่อ เดี๋ยว อืม
อุ้ยกอเตะกอเตะโอ้โห
นี่โดนโดน ยังไงก็ตายฮะ
เอ๊ะคือเกินไม่สาถึงพิซซ่าวันนี้มันตึงแบบนี้วะ
<clears throat> มา
มาดีกว่ามาไม่รอของพิต้าปึ๊บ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 
น่ารักค่ะ Terrible
ปึ๊บ
คือเพิ่งเล่นเมื่อวานเองนะเพิ่งเล่นเมื่อวานเองนะครับ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เพิ่งหัดเล่นเมื่อวานนี้
เอาดีน่ากลัวนะเนี่ย
ผมจะสู้คุณได้ไง
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมก็เล่นพร้อมคุณนะครับอุ้ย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 เขาดันเขาดันผมเขาดันผมติด เอาดี โชว์สเต็ปหรือเปล่าอุ้ย อาฮ่าเสร็จโจรเนี่ยเวลาใช้
อืม
ulti อะเธอเธอต้องเลี้ยงแบบเลี้ยงให้เลือดมันเหลือเห็นปะให้เลือดให้เลือดมันเหลือเท่าหลอดแล้วเนี่ยเห็นปะหลอด mana เธอเสร็จโจรนะ นี่ ไหนปะเลือดเหลือมาหลอดเท่าหลอด
เฮ้ย ไม่ได้บล็อกเอา
mana เธออะเรียบร้อย เอ๊บ เอ๊บเรียบร้อยครับผม
โอ้โห
เฮ้ยไม่ตายได้ไง
เฮ้ย
มัดอ้า โอ้โห เลี้ยงไหมเลี้ยงไหม
เลือดแตกเลยนะ
เลี้ยงไหม เลี้ยงไหม โชว์สเต็ปดิโชว์สเต็ปดิโชว์สเต็ปขาผิวดิขาผิวขาผิว
อย่างไรก็น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเย็ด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 ผิวจ้าผิวจ้า
<chuckles>
อีหมัดเดียวพออืออืออือนี่
เฮ้ยรอกันเหรอรอกัน โอ้โห
ตึงเกิน
ดูเอาครับดูเอา
อืม ชอบเลยแบบเนี้ย
แมนไม่แมนดูตรงนี้อะ
ต่อยเมีย <laughs> อืมต่อยแฟนตัวเองครับผม อึ๊บน
เก็บก่อนี่นะครับ
อึ๊บอืมอุ้ย มาหมดมาหมด ฮุกซ้าย
เฮ้ย
ฮุกซ้าย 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 ปุ๊บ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 อุ้ยเอาดีปึ๊บ
เอ้ยทำไมคุณต่อยผมเอาต่อยเอาต่อยเอาอะ
ปุ๊บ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  ปุ๊บอุ้ยมาหมดอุ้ยอุ้ยเขาตุยตูดผมเขาตุยหลังผมเขาเข้าหลังอุ้ยหมัดแรงหมัดแรงจริงหมัดแรงจริง
ไม่ได้ครับ
ฮิปโปหมัดแรงจริง อ่าฮิปโปเจอบอรูฟตอนนี้ยังไงครับผมนี่ครับอุ้ย โอ้ยปุ๊บโอ้ อึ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 โห มาหมดมาหมด นี่ เออ เอ อุ้ยหมัด
คุณก็หมดเหมือนกัน
อุ้ย
เจอเจอ
มาดีดีละอืม
รอเฮ้ยรอเล่นอันตีเขาปะเนี่ย
อืมอืม เว้ย เว้ยหลบได้อ่าอือ
นี่
อือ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 
ช็อตปฏิหารย์ เอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยฮิปโปเขาดันดุฮิปโปเขาดันดุอืม
ดันพุงดันพุง
โอ้ยหลบไม่ทันหลบไม่ทัน
นี่ โดน
หลบไม่ทันโอ้ย อืมหมัดฮุกซ้าย อืม เฮ้ย นี่เฮ้ย
คืนของคืน
โอ้ยเอ้ยคืนก็ไม่คืนเอ้ยไม่ได้กินหรอก อืมก็
อุ้ยแตกเลยอุ้ย
อืมอุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ย ฮุกซ้าย
นั่น
ฮุกซ้าย
โอ้ พลาดจัดเลย
โอ้ยเกือบแล้ว
โอ้ยสูสีนะถือว่าสูสีนะ
เอาดีไหนดูสกอร์ดิเช็คสกอร์ดิ
<chuckles> แข่งดิ สูสี
สกอร์เลย
เช็ค
เอาด
เฮ้ยี สูสีนะ
ออกหมัดเขาสองร้อยนั่นเนี่ยเพราะนี่เขาฝึกออกหมัดอยู่อะ เอาดี
เออเขาฝึกออกเห็บละกันงั้นนะ
เฮ้ย เอาดีเล่นได้ปะน่ะ
หมัดมันตัวเล็กเกิน
เอาดี
อืมเอาเห็บกันดีกว่า
ป่ะ
เจอกันได้นะ
เอาดีไหนบอกลาคุณผู้ชมมันดี <laughs> บอกลารอบที่ไหนเนี่ยรอบที่ล้านสอง
ลา
บอกเขาดิ
เฮ้ยไม่ไม่มีใครรู้หรอก
เอาดีหันกล้องมาบอกเขาไปว่าไง
ก็แล้ว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ลาครับ
โอเคครับลาผมคนดูไว้เจอใหม่ครับผมนะ
จีขา
ขามุยเออ
ลา ลาน่ะลา
บ้าลามาริลาหรือเปล่าไปละ
ลาแบบลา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 